เอามึงลองขับรถที่นี่ดู เอางี้มึงลองหนึ่งหนึ่งกับพี่หน่อยปะมาลองหนึ่งหนึ่งหน่อยดิ ขอดูเชิงหน่อยดิ มีที่ชุบปะเนี่ยเดี๋ยวกูที่ชุบให้มีที่ชุบปะ
มี
ที่ชุบที่อะไรมีที่ชุบอะไร
มี AD ปกติอันนึง
มา ขอดูเชิงหน่อย ว่าแม่งมุม เอ้ยเองถือว่าพัฒนานะเนี่ยแต่ว่าพี่ว่ายังโง่อยู่ว่ะ <laughs> อีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมเผื่อคาใจ
มาแก้หน่อยมา
ไม้เดียวนะขอพี่ให้ไม้เดียวนะเอา
ได้
ไม้อนาคต อุ้ยเชี่ยไม้มันจมจังวะไอสัตว์
ไม่ smooth ดีว่ะเฮีย
เชี่ยไม้มันจมจังวะไอสัตว์
เล่นแล้วมันว่ะ
โอ้ยเชี่ยไม้มันจมจังวะ
อ๋อชุบลำไม่ได้ มันจังหวะหลอด อันนี้มันเหมือนที่สตาร์ป่ะเวลาชุบอะพี่
ใช่ใช่ใช่น่าเป็นอย่างนั้น เอางี้ขอตัดสินเลยตาหนึ่งมาไม่แต่ไม้มันเล่นง่ายใช่ไหมตัวมันกดแบบ reset ตัวง่ายนะ reset ตัวง่าย reset ตัวง่ายเรียกอะไร
เพราะเมื่อกี้ที่เข้าไปเล่นอ่ะไม้จมโคตรบ่อยเลย1898พี่1898
ใช่ใครมาจากสตาร์เล่นจากสตาร์เล่นจากดาวมาที่นี่แม่งเล่นง่ายกันหมดเลยลั่น
ใช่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 
ไม้มันตีง่ายได้มา อุ้ย อุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ ยังโหดว่ะ ยังโหดเลยนี่หว่าไอเด็กคนนี้
จริงๆช็อตเมื่อกี้ไม่น่าคีนะครับบอกเลย
เอาดีสายเฮียสคริปต์นี้มึงโหดเลยเหรอน้องไอ้เฮีย
ไม่โห
ลั่นจังอ่ะ
ได้พอเล่นได้ไอพี่ผมเห็นรถประมูลแล้วนะมัน
เห็นแล้วเอาเลยเออลองขับดูนะ ลองดูนะ นี่คือน่าจะ tier S แล้วคันนี้ดีสัสๆแล้ว
ทีเอสมีโลโก้ Diamond Head ด้วยว่ะ
มีรถมันต้องมีโลโก้ซอยแบดอะแล้วมึงดูทะเบียนเลย
ขอ4444เอาดี
แรงไหม อันนี้คือดีรถที่เร็วเร็วสุดๆแล้วคันนี้เนี่ยได้แค่นี้ที่นี่รถมันไม่ค่อยแรงมันได้แค่นี้แหละ นี่คือแรงสุดแล้วนะ
แต่ feel แม่งขับสนุกว่ะแต่แล้วทำไมรถ300 โลเมื่อกี้มันวิ่ง2728เดี๋ยววะเมื่อกี้
มันแรงนะรถเทียนั่นอะ boost เด boost เนินอะ boost แทบจะทุกเนินเลยกู boost ตลอด คันนี้ก็ boost แรงลอง boost ดูดิเนินหนึ่งก็ ขึ้นแล้วน่ะ
แต่อันนี้ไม่ใช่รถ mod ใช่ไหมพี่ไปสั่งปั้นโมเดลใหม่เหรอหรือว่า
ใช่ใช่ใช่สั่งปั้นโมเดลใหม่ไม่ใช่รถ mod มันคือรถตัวเกมมันคือรถที่อะไรสักอย่างนึง
ก็แสดง ก็ไม่โดนลิขสิทธิ์หรืออะไรเลย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนที่นี่ไม่มีรถ mod ไม่โดนไม่โดน
ก็คือถ้าจะเอารถใหม่เข้าก็คือสั่งปั้นใหม่ไปเลยถูกไหมถ้าจะเอา
ใช่ไม่ก็เอาโมเดลตัวเกมมาแล้วก็ใส่ปั้น part ใหม่อ่ะ ทำใหม่ custom ทุกคันเลย คนทำรถให้ซัมเมอร์เขาปั้นได้หมดปั้นได้ยันล้ออ่ะตั้งแต่ล้อเลยอ่ะขึ้นมาตั้งแต่ล้อเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมไปชนใครวะน่ะ
ชนเหรอ
ไม่ชนไม่ชนไม่ชน
ไม่ชนไม่ชน
แรงไหม ได้ไหมไปตีวอล
feel ขับแม่งมันว่ะ
สายมึงต้องไปตีวอลเว้ย มันถึงอย่างนี้ตีวอลก่อนตีวอลก่อน วอลมันน่าติดยากป่ะ เนี่ยอันนี้คือดีสัตว์แล้วคันเนี้ย คันอื่นก็แล้วแต่ feel อะแต่มันพอๆกันแรงมันตันด้วยนะรถประมูลอะมันตันด้วยนะเวลา boost อะ350
ก็คือไม่สามารถขึ้นไปมากกว่านี้ได้แล้วถูกไหม
ใช่เขาไม่ให้มัน boost แบบสมมติที่สตาร์นี่เขาจะ boost 500-600อะที่นี่มันขึ้นไม่ได้อะต่อให้จะ boost เก่งมันก็ขึ้นไม่ได้
ต้องบอกว่าบางคันเขาปรับมาแล้วแบบว่ามันไม่ได้สมดุลขนาดนั้นไงพวกรถใหม่หรืออะไรอะ เก็บมาพี่
เก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้เข้าไป มีอาหารปะเนี่ย
มีพี่มี
เออไม่กูอ่ะไม่มีขอได้ดิอาหารนะ
เอาเลขอะไรเลขอะไร
เลข1690ปืนอ่ะจะเล่นด้วยไหมมันมีคนในแก๊งมีปืนอยู่อ่ะ มัน trade ได้อ่ะ trade ให้ยืมได้
ถ้าเขาไม่เล่นผมก็เล่นได้
เออสล็อตพิเศษมัน trade ได้แค่ปืนอ่ะยืมได้แค่ปืนอ่ะ
แต่ก็คือจบก็คือ trade คืนได้ถูกป่ะพี่
ใช่ถูกต้อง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  จะเล่นไหมถือไว้สักกระบอกไหมได้คุยไหม
ได้หมดผมได้หมดพี่
เอาไว้กันไว้ดีกว่ามั้งไว้ไล่ยิงยางอ่ะ
มันไม่มียากันยาวิ่งใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
โอ้ถ้าไม่มี
ไม่มีเฮียอะไรเลย สบายก็เฮียแล้ว MK2 LK 30กระบอกอ่ะ
แล้วเรากี่กระบอก
20
โอ้
ต่างกัน10
โดนกดเป็นผัก
มันไกลนะเว้ยไอ้ฟ้า MK2 ที่กูบอกแพงๆอันนี้มึงลองวิ่งไปไกลๆที่นู่นอ่ะนู่นวิ่งไปนู่นดิ เออ
คำนี้
เออวิ่งอีกวิ่งอีก ไกลจัดกูนึกว่าสไน กูนึกว่าสไน เป็นไงน้อง เป็นไง
อย่างงี้แก๊งมีปืน
ไกลไหม
มันไม่ต้องตีบวกใช่ป่ะพี่
MK2 มันไม่มีบวกไม่มันเป็นอย่างนี้อ่ะมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ นี่ นี่ไงเนี่ยเห็นไหมนะ คือเนี่ยมันต้องขึ้นปืนดำปืนบวก1ปืนบวก2ปืนบวก3ปืนบวก4แล้วก็ค่อยขึ้น MK2 มันตีบวกอยู่ยากไม่งั้นคนมันก็มีมันแก๊งกูมันจะมีแค่20ได้ไงอะ เฮียทั้งนั้นอะแก๊งกูมันโอ้โหทั้งเล่นทั้งเติมอะกูเติมไป100,000ล่าสุดกูยังไม่ได้สปริงสักอันเลย ชิบหาย
แต่เรางานหาได้นี่ถูกป่ะงานบ้านหาได้ถูกไหม แต่มันออกยาก
งัดบ้านงัดธนาคาร
อย่างเดียว
งัดธนาคาร
ที่จะได้ปืน
ใช่ ใช่อย่างงัดธนาคาร
ที่ไปเล่นกันที่พี่ไปเล่นกันเมื่อกี้นะไอสนามบินล่างอ่ะ
เออใช่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยนั่นน่ะได้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะได้
แต่โดนกันสนั่นแม่งดูอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะโดน ตีกันสามแก๊งอ่ะแต่วันนี้แก๊งไดมอนด์เฮดมันไปซ้อมไงถ้ามันไปซ้อมมันเดือดอยู่ ไอ้หนุ่มตีอะไรอ่ะหมวกแดง มีตัวตีแม่น้องหมวกแดงได้ยินเปล่าเหรอ เฮ้ย
ว่าไงครับ
มีตัวตีไหม
มี9 ใบครับ
ยังใช้อยู่หรือเปล่าล่ะ
ใช้ครับใช้
โอ้ใช้แล้วจะบอกทำไมวะ ไปสายไปน้องมา
มันไปเท่าไหร่วะพี่
จะขายให้ได้นะพี่บอล
มันอาจจะคิดว่าเราไม่มา มันอาจจะปล่อยเจ็บคนเดียวไง
7,000ครับใบละ7,000
โอ้
เอา9 ใบได้ไหม
เข้าไปเท่าไหร่
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
9 ใบ 63,000ครับ
มึงได้ละไอ้หนุ่ม
391ครับเดี๋ยวไปมาให้
เฮ้ยใครมีตัวตีบ้างวะมึงเอามาให้มาหน่อยดิ ตัวตีใครมีไหมเนี่ย
ได้ครับได้ครับเนี่ยพี่บอลเขาขายเล่น6,000ก็มี14 ใบพี่
มี4 ใบเอาหมดแล้วหมดเลยมา
มันตีติดยากปะเนี่ยพี่วออ่ะหรือว่าแบบไม้
พอตัวไอ้สายพอตัวเลย พี่เลข1111690
เลขอะไรครับเลขอะไร
1690 1690สาย สาย ไอ้สาย ไอ้สายนั่นน่ะมึงลองเดินแกล้งไปถามซื้อตัวตีกันนั่นดิ
กระเป๋าอะไรครับ
อาหลงอาหลงไอ้หลงไอ้หลง
โอเคโอเค
ไอ้เหลวไหล
189
ไปหลอกซื้อมันอันละ5,000ที่ไปหลอกซื้อมันอันละ5,000
โอเค
ขายบัตรตีครับขายบัตร
1898ครับฮะ
เออมันไม่ใช่มันไม่
พี่บอลจ่ายให้หน่อยพี่บอลจ่ายให้หน่อยพี่เขา
เออเดี๋ยวกูจ่ายให้คนนี้มานี่หนุ่มมานี่หนุ่มมานี่หนุ่มมานี่
ครับไป
มีใครขายบัตรตีอาวุธไหมครับขอซื้อบัตรตีอาวุธหน่อยได้ไหมครับมีใครขายบัตรตีอาวุธไหมครับ
เท่าไหร่ครับ
รับเลท5,000ครับ
ฮะ
ไอ้หนุ่มมานี่หนุ่มสกอตมานี่
ขายเท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่น้องเท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่นะทั้งหมด
เอาไปสักพัน
ฮัลโหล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 พี่โอนตังค์ให้หน่อยดิสักล้านดิซื้อตัวตีให้สายฟ้าเดี๋ยวโอนคืน
ครับทั้งหมด 84,000ครับพี่
พี่มีปะเนี่ย เออกูจะซื้อตัวตีให้สายฟ้าดันวอลให้มันอยู่เนี่ย ฮัลโหลครับผม LK ครับ
ล้านหนึ่งอ่ะกูมีแต่
ได้ยินไหมครับ
ผม
มีสัก500,000ไหม
ครับ
มีตั๋วตีขายหรือเปล่าครับผม
ลองถามกอย่าดิบอลนั่นหลักกอย่าเบอร์
ขายแบบสักหน่อยไหมครับผม
ผมต้องเก็บไปใช้เหมือนกันครับ
เฮ้ยเขาจะ
นี่สายฟ้าเนี่ยสายฟ้าเนี่ยอ๋อมีคนขายเท่าไหร่100 ใบเท่าไหร่
น้องชาย
อ้าวพี่ชายอยู่ LUCKY เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
เอารู้จักกันด้วยนะดิ
อย่าบอก
รู้จักกันด้วยนะดิรู้จักกันด้วยนะน้อง
อย่าบอกนะมาช่วยนี่หรือเปล่าครับเนี่ยเดินมันเห็นหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อมาเดินเล่นครับพี่มาเดินเล่น
เออว่าไงเอามาดิเอามา
มาเดินเล่นแต่มีอาวุธ
อะไรพี่ ID อะไร
กำลังขึ้นอาวุธป่ะครับเนี่ย
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
เห็นบอล ไล่ซื้อบัตรตีอยู่นะ
อ๋อ
ไม่นี่สายฟ้ารู้จักกับพี่โรนโดด้วยเหรอสายฟ้า
อ้าวพี่ชื่อใหม่เหรอครับพี่
ใช่ที่นี่เขาชื่อโรนโดนะรู้เปล่า ไอ้หนุ่มเลข1690
โรนัลโด
905ใช่ไหมพี่
พี่หลงมีบัตรเตียวขายไหมครับพี่
มีแต่มันก็ต้องใช้เหมือนกันครับ
1690ในง่วง
อย่าว่าเนาะจะตีกันอยู่แล้วเนาะขายกันไม่ได้
ใบละหมื่นเอามาละ
โอ้โหไอ้สายถอยเลยน้องถอยซ้ายถอยขวาเลย
รู้ว่าตรงนู้นขายไปแล้ว6-7 พันบึ้มเลยพี่ตรงนั้น
เดี๋ยวตังให้นี่ก่อนนี่มานี่มาน้องมานี่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ทั้งหมด 84,000ครับกระเป๋า286ครับ
ข่าวลาดเขียวมันลืมเลยเหรอครับ
นิดเดียวเองไม่ขนาดนั้นนิดเดียวเอง
เอางี้75,000ได้ไหมน้องกันเอง
โอ้ 80,000แล้วกันพี่ถ้างั้นอ่ะ
นี่มันทั้งเนื้อทั้งตัวแล้วน้อง78,000นะ ลดให้2,000คนกันเอง
พี่ได้
เออ เองเอาไปมันก็สุดท้ายเองก็เอาไปแจกสาวแจกหญิงอยู่ดีอะสองอะไร
286ครับ
ไปน้องไป สาวน้องไปสาวได้เวลาลั่นแล้วน้องได้เวลาลั่นแล้ว เรียกอะไรน้องเรียกอะไร
เลข1898พี่ ฮัลโหลพี่บอลเราขึ้นปืนเพิ่มอีกกี่กระบอกเนี่ยพี่เราเต็มตลอดปะ
ขึ้นปืนเพิ่มอีก15กระบอกอะ เอาไว้ยิง LK
พอเหรอ
พอเหรอสปริงอะพอเหรอ
MK2 น่าจะมี40กระบอกพอดีมั้งวันเล่นจริง ว้าวน่าจะได้ยิงยับยับเลยอะ เนาะ คุณหลงก็เตรียมตัวไว้ที่ดีนะครับผมฝั่งโน้นสู้ๆนะครับผม
พี่บอลเขารอขายบัตรตีอยู่เนี่ย
มาก็เล่นแต่กับอ่อนๆเล่นแต่กับ MKK แก๊งกากๆเจอของจริงหน่อยนะครับ
เอ้ยผมไม่ได้พูดนะครับนี่
เอา
เปล่าครับเปล่าครับเปล่าผมคิดอะไรในเพลินไป
พี่บอลเดี๋ยวโดน
เอาครับเอามาครับเท่าไหร่ครับนี่ครับ
ร้อย
เท่าไหร่
เห็นพี่เสื้อขาวบอกรับเลย7,000ครับ
เลย7,000เลยเหรอ
ครับผมพี่เขาเดินมาบอกอ่ะ
โอ้ยน้องเลย7,000เลยน้องเอ้ยไว้ก่อนเลยทั้งนั้นไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเลย
เขาเดินมาบอกไหม
เนี่ยท่าพระจันทร์ดีกว่าเนี่ยแถวท่าพระจันทร์แถวอะไรดีกว่าเนี่ยน้องโอ้ ราคานี้พี่ไปตอบไม่ได้พี่พูดตรงๆไปโจ
พี่เดี๋ยวผมเอารถคืน
1690
9,000ไหมครับพี่
ไปไหนเนี่ยจอเป็นไงบ้างแล้วเนี่ย
อะไรนะพี่
เป็นไงบ้างอยู่ในสล็อตเอ็มเคเนี่ย
ไม่ได้เข้ายังไม่ได้เข้าเลยพี่
ทำไมยังไม่เข้าอ่ะ
อะไรนะพี่ ยังไม่รู้
น้องๆไม่ต้องละพี่มีตัวตีละ เออมึงก็ไปถามพี่ตีใหญ่ดิมึงจะไปเข้าไปช่วยเขาไม่ใช่หรอ มึงยังไงของมึงกันแน่เนี่ยไอ้โจมึงโลเลนะเนี่ยควายนี่ เออโหลมึงไอ้สายฟ้ามันอยู่ไหนวะ เฮ้ยสายมึงทำอะไรเนี่ย
ติดแล้วพี่ติดแล้ว
เอ้าใช่หรอ
เออ
อะไรอ่ะ ติดแล้วหรอ
เออติดแล้วตีไป6 ทีพี่
เอาดีติดแล้วเหรอ
เลยไหม ติดแล้ว
ก่อนจะเคลียร์สักหน่อยไป
อะไรตั้ง
กูให้ตัวตีไปยังมึงเหลือตัวตีกี่ใบอ่ะ
ตัวตีเหลืออยู่34พี่
เออมึงลั่นสักหน่อยดิไปเนี่ยลั่นสักหน่อยไปไม่ค่อยคืนไม้ขาวเนี่ย เอามามัน
แบบ
ตีมันกว่า
เออมาเอาหน่อยก็ได้
ทีเดียวเปล่าเนี่ย
มับ แตก ได้กี่ทีวะเนี่ยได้อยู่ประมาณ 5-6 ทีพี่ตีได้ 5-6 ที
อยู่ทรงแล้วหนักว่ะ 5-6 ที
มันติดยากใช่ไหม
มันก็ไม่ยากมากหรอกเท่ากับไม้ปกติ
ไม่ยากมากแปลว่า
ก็แปลว่ายากอยู่นิดหน่อยอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวก็ติดน้องเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็ติด
ทีมไอทีมก็อยู่นี่เหรอทีมแบดกายอ่ะทีมอยู่ไหน
ทีมก็อยู่นี่
อยู่แก๊งใคร
เดี๋ยวเขาจะมาส่งสปริง10 อันนะ
รับไปเลยพี่เงินพออยู่แล้ว
พี่บอล
มันมีตังค์หรือเปล่าวะเห็นเสียแต่พนัน
เอ้ยเพื่อนกูตีระดับบวก3เลยนะเพื่อน
กูรับไป10,000 กว่าเม็ดแล้ว
เสกเงินมา
เห็นเสียพนันเอารถเอาอะไรไปจำนำ คนเราเนาะสายฟ้าพวกผีพนันอะเนาะ สายฟ้าเองรู้เองสายฟ้าเองรู้ปะเนี่ยว่าแก๊งเรารวยเพราะว่ามีแต่ควายมาเล่นพนันในโต๊ะเราอะแก๊งเราแม่งได้รถประมูลฟรีนะมั้งเดี๋ยวนี้เหมือนมีแต่ควายเอาเงินมาให้อะเออรออะไรอะ
เอ้ยไม่แต่ว่าเขาเห็นว่ามีได้แค่4 คัน
ไม่บ้าน
เห็นว่า
พูดว่าเคลียร์เสร็จอันนั้นอะ
พี่บอลหมดแล้วพี่
ปัดเศษหลักร้อย
แต่ว่าไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวพี่ตีให้ใหม่อีกสัก200 ชุดน้องไปดีกว่าน้องชาย
โอเคพี่ชายโอเคพี่ชาย
ปัดเศษ
ไม่ตีเหรอครับ
<laughs> กูชอบมันไหวเหี้ย ไอ้แต่ว่ามา1690 1690
16โอเค
มึงเล่นไม้นี้แหละกูว่ามึงลั่นอยู่แล้วไอ้เหี้ยไม่จำเป็นหรอก
เล่นไม้นี้ดีกว่า
อยู่ที่ฝีมืออยู่แล้วลั่น มันตี100ไปละอ่ะมึงตีอ่ะ100ไปละ
ร้อยยังไงพี่
อะไรนะ
ขาย7ครับมี10,000 เม็ดครับเด็ด15,000
ขาย7 เม็ดละ5ไอ้ขาย7 เม็ดละ5,000ครับมีอยู่20,000 เม็ดครับผม
เหมาครับเหมาเลยครับ
ไม่ขายให้ LK นะครับไม่ขายให้ LK นะ
ฮัลโหลครับแบ็คแจ็คซื้อหน่อยได้ไหมครับเดี๋ยวโอนตังค์ให้
ไม่มีตังค์เลยครับไม่มีตังค์เลย
รับไหมครับขายไหมครับ10,000 เม็ดเป็น5,000
แมง
7 เม็ดละ5,000ครับมีตังค์เอางี้มีตังค์หรือเปล่าแต่ว่าต้องเหมานะ10,000 เม็ดต้องเหมานะเอา
10,000 เม็ด
มีตังค์เปล่า
50 ล้านเนาะครับเนาะ
มีเปล่าตังค์อ่ะมีเปล่า
มีครับมีครับ
ไว้
จัดเด็กไอ้แบ็คจัดเด็กแบ็ค
เอ้ยเก็บไว้ก่อนดีกว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่าเฮ้ยไม่อยากใช่มาใส่บ้านพี่เก็บไว้ก่อนดีกว่าพี่แต่ ไอ้สายฟ้ามึงอยู่ไหนเนี่ยมึงต้องไปตีเป็นกล่องมาให้กู
ฮะ
ตีเป็นกล่องมาให้กูสิ มันบอกกูมาแรงโม้เดี๋ยวกูทุบให้ไอ้เหี้ย นี่แหละโต๊ะนี้แหละ
ครับ
เห็นไหมล่างสุดหัวข้อแรกอ่ะกล่อง copper กล่องเหล็กอ่ะ
คุณบอลครับ
ว่าครับ
เหล็กหมดแล้วพี่
มีชุดตีกอย่า มีกล่องตีวอขายไหมครับ จะดันให้น้องอ่ะ
ไม่มีเลยอะกอเอาไปทำอะไรอ่ะที่วอลเหรอ
ผมมีครับ
โอเคครับโอเคครับ
นั่นมันมีคนมีไง
เอ้ยกูตีสนับไปเลยดีกว่า
ได้พอดีรับอยู่รับมาดันน้อง
รับ
เลย
ได้ครับ
กูเอาสนับหรือมาเชดีกูอยากได้มาเชดีป่ะ พี่หลงคิดว่าอะไรดีพี่
สมองหรือเปล่าสมองหรือเปล่าที่ขาดไปอ่ะต้องเอาสมองหรือเปล่า
พี่บอลผมไปข้างนู่นแล้วไอ้ยังไม่ทันว่ะแม่งจะ
สายฟ้าเหล็กด้วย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 
เหล็กหมดพี่เหล็กหมดแล้ว
โอเคโอเคน้องไปเลยไปเลยไปเลยเจอกัน
โอเคพี่ขอบคุณครับ
เจอน้องชายเจอกันเดี๋ยวพี่พามากระทืบคนเล่นเนาะโอเคเนาะ
โอเคพี่ชาย กระทืบโรนลโดไอ้เชี่ย
ไปเจอกันน้องชาย ไปไปน้องเจอกัน
เดี๋ยวผมเข้ามาดึกๆพี่เดี๋ยวเข้ามา
ได้ได้ได้
หลวงพี่ตัวค้ำเป็นไรพี่ผมตีปืนไม่ติดเลย
ดวงหรือเปล่าน้องดวงเองไม่ดีหรือเปล่า
โอ้โหพี่50 ทีนะ
มันต้องทีที่ประมาณสัก51หรือเปล่า
โอ้โห
เราก็ต้องเพิ่งท้อเราก็ต้องลองไปก่อนดิเพิ่งท้อดิโอ้โหบวก3เขาตีกันเป็น100 ทีเอง50 ทีนี่
โอ้โห
ดวงดีแล้วน้องตีต่อน้องตีต่อ
เจ๋งไหมพี่เจ๋งเจ๋ง
เจ๋งดิไม่ใช่เจ๋งอ้าวทำไรอ่ะ
ถามพ่อดูเด็
ไอสัตว์มึงว่าไงนะไอ้เหี้ยว่าไงนะมึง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 ว่าไงนะ
ครับพี่ชายผม
ติงตอง
งานบ้านครับพี่
ฮะ
งานบ้านครับพี่งานบ้าน
ไอ้เหี้ย
งานบ้านครับ
เฮ้ยร้านมีไหมร้าน